สวัสดีคะ่ะทุกคน,น,นช่องอัมพรไอซ์แลนด์ชาแน,นลนะคะวันนี้มาวัดนะคะมาทำบุญที่วัดจาดมาถวายเพลงน,นะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าที่วัด<อ>มีการปรับปรุงวัดนะคะทำหลังคาใหม่ ทาสีใหม่ให้ดูสวยงามค่ะชั้นชมได้เลยนะคะค่ะมีช่างมามีช่างมาซ่อมแซมทาสีหลังคาวัดนะคะปรับปรุงวัดใหม่ค่ะดูอาไม่กลัวนะคะดูขึ้น้างบน ขึ้นไปข้งบนดูสูงมากเลยค่ะขาสีขาสีใหม่ค่รับบอันนี้อันใหม่ทายอัพโหลดใหม่ให้ดูนะคะที่วัด ไอซ์แลนด์ค่ะที่มัดไทยไอซ์แลนด์ค่ะนั้นทำสีใหม่ค่ะทาสีใหม่สีใหม่กำลังคาใหม่นะคะ ปรุงทาสีใหม่ให้ดูดีค่ะที่วัดไทยไอซ์แลนด์ค่ะดูช่างขึ้นอยู่บนหลังค,คาฮะกอนทายนกอนทายน โอนตาอินคือสวัสดีสวัสดีไอซ์แลนด์นะคะสวัสดีไทยค่ะมีต้นไม้ดื่นรมทีวัดนะคะทีวัดไอซ์แลนด์ค่ะ